มาแล้วนะครับผมผมเราจะมา recap มวยนะผมคู่ระหว่างซาโตะและบัวขาวบัญชาเมฆนะครับผม
Sato!
สิบสี่ ปีที่บัวขาวรอคอยจะแก้แค้นได้หรือไม่นะครับผมเพราะซาโตะเป็นคนเดียวในโลกที่ ชนะน็อกบัวขาวนะครับผมก่อนชกเขาบอกว่าเขาจะเป็นคนเดียวในโลกที่จะชนะน็อกบัวขาวถึง สอง ครั้ง ต้องบอกก่อนนะครับผมคู่นี้เคยเจอมากันแล้วทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับผมครั้งนี้เป็นครั้งที่ ห้า สาม ครั้งแรกชกที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับผม อ่าสองครั้งแรกบัวขาวชนะไปครั้งที่ สาม บัวขาวแพ้น็อกครับผมในรายการ เค วัน นะครับผม ส่วนครั้งที่ สี่ เจอกันครั้งล่าสุดคือปี สองพันสิบสาม ที่รายการแมชมวยไทยนะครับผม ครั้งนั้นบัวขาวชนะคะแนนไปนะครับผมและครั้งนี้เป็นครั้งที่ ห้า นะครับผมโดยกติกาครั้งนี้เป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับผมและ การให้คะแนนนะผมถ้าเสมอไม่มีการตัดสินนะครับผมแต่สามารถน็อกคู่ต่อสู้ได้ก็เหมือนกับที่บัวขาวต่อยกับญี่ปุ่นครั้งที่แล้วเลยนะครับผมอากติกาเหมือนกันเลยถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะครับผม ถ้าใครเข้ามาแล้วเนี่ยอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมและฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับผม มา เรามาเริ่มยกที่หนึ่งนะครับผม สิบสี่ ปีที่รอคอยระหว่าง บัวขาว บัญชาเมฆและ
Well, last time
ซาโตะนะผมบอก
it was like a huge tiger playing with a little kid.
เลยว่าซาโตะ เป็นมวยขวาสูงยาวนะผมบัวขาวก็มวยขวานะผม มา
Now the tables have turned slightly
ซาโตะเปิดเกมเดินเข้าก่อนแล้วนะครับผม
with Sato with huge right hand,
เตะขวาเข้าไป ที่ก้านคอนะ ผมหวังปิดชีพเลยนะครับ
huge right body kick to start round number one.
บัวขาวยังไงบัวขาวยัง
More of a giraffe.
ทีไปโอ้โหฮุกซ้ายลูกนี้ทุ่มไปแล้วนะผมโอ้โหต้อง บอกนะผมกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับผมสามารถตีเข่าได้ทีเดียวนะครับ
Both taken down.
Saw in the warm-ups before,
โอ้โหซาโตะนี่คือทรงเขาเป็นมวยเลยนะผมอย่างว่าเขาเคยเป็นแชมป์
Sato with the huge knees.
เค วันอุ้ย
Exactly what you want to do if you're a taller fighter.
ฮุกซ้ายต่อยขวาลูกนี้ น่ากลัวจริงครับบัวขาวเตะซ้ายไม่โดนครับผมซา
Use your
โตะ
long-range weapons as well.
แยบแยบหนึ่ง สอง
One, two.
โอ้ยลงท้องโอ้โหหนึ่ง
Shot and right overhand right from Buakaw.
สองขึ้นก้านคอไม่โดนนะผม
Also looking for that right high kick as well.
เตะขวาเข้าไปลูกนี้ครับผมซาโตะ
Sato is a mountain, isn't he?
โอ้โหช่วงชกแกแบบว่ายาวมากผมซาโตะเตะซ้ายบัวขาวดึงหลบ ได้หวังขึ้นก้านคอนะ
Looking for the jumping kick,
ผม
like that.
ติดการ์ดบัวโอ้ยซาโตะตี
Using the ropes for leverage to get up to the, the mountain of tops, the treetops where
ซ้ายนะผม ล็อกตีแล้วตีที่หูเด้งตีลูกนี้คือ
Yoshihiro Sato.
ถ้าต่อยมวยไทยนี่กติกามวยไทยนี่หืมเดือดนะเดือดเองนะเดือดเลยนะ แยบไปแล้วนะผมแยบไปตีซ้ายเข้าไปโอ้ยเข่าลูกนี้แหลมนะ
On the long guard, trying to pepper
ผมซาโตะ
Sato with a good body shot there.
โดนซ้ายของบัวขาวมากครับผม โอ้
Good block here from Sato.
บัวขาวจ้องจะฮุกซ้ายหลายทีแล้วนะสังเกตเท่าที่ดูนะผมคือเตะซ้ายฮุก ซ้ายหลายทีแล้วผมสำหรับบัวขาวบัญชาเมฆนะ
Referee resumes the action. Buakaw still coming forward slightly, edging forward.
ครับ
Right hand misses for Buakaw.
ต่อยขวา
He's really headhunting with that right hand, isn't he?
หนึ่งสองเข้าไปนะผม ซา โตะทีบ
Saw it a couple of times, the right hand and the left body shot.
บัวขาว ทีบคืนนะครับผม
It's a good tactic.
Oh,
There you go, going to the body and then going upstairs for the body kick.
แยบไปโอ้ยหนึ่งสองขึ้นก้านคอนะครับ ผม
good body shots there from Buakaw.
เดินแล้ว
Right low kick there from Sato.
นี่ซาโตะเตะ ซ้าย โอ้ยต่อยขวา
But good.
โอ้โห
Right to the body and then left body kick from Buakaw.
เตะ ขวาแล้วขึ้นซ้ายข้างหน้าคอนี่น่ากลัว จริง
Sato looked like he slipped there.
อืม นี่ล้มเสียจังหวะเล็กน้อยนะผมสำหรับซาโตะ บัวขาวเดินมาแล้ว เดินมาแล้ว แยบ แยบ แยบ
Jabs there from Buakaw, just finding the range.
แยบ เอาลองจังหวะ
Then a swinging left hook there.
อยู่ ฮุกซ้ายนะผม
Thai fighter.
โอ้ยเมาหรือเปล่าเอ้ย
Definitely caught.
เหมือนมีอาการเหมือนมี
Sato sends the right hand right there.
อาการโอ้ยต่อยขวาลูกนี้
And Sato is down.
โอ้ย ทิ่มขวาลูกนี้ โดนเต็มๆนะผม
But is he gonna get up?
ไหวไม่ไหว
Oh, it's all over.
ห้าหกไม่ไหวนะครับผม โอ้ โห
And just
Wow.
ซาโตะโดนน็อกไปในยกที่หนึ่งนะผมในยกที่หนึ่งเหลืออีกแค่เพียงสี่สิบวินาทีนะผม
like that, Buakaw takes revenge on Yoshihiro Sato.
โอ้โห สิบสี่ปีที่รอคอย
The man, the myth, the legend, Buakaw Banchamek does it again here
พี่ บัวขาว ชนะน็อกได้แล้วนะครับผม อย่างที่เขาพูดไว้เลยว่า นี่ต่อยที่
at R W S Rajadamnern World Series.
บ้านผม ผมต้องชนะน็อกให้ได้นะครับผม สิบสี่ ปีที่ รอคอยผมกับการ
Let's take a look at the handiwork
ที่แพ้น็อกในครั้งนั้น ผมเป็นแผลในใจมาตลอดนะครับผม
from the son of Surin,
มา เดี๋ยวเราไปดู
the most famous fighter on in the round.
ภาพช้าสโล
But then this time,
วืบ เป้ากาดเปิ ดปังโอ้โห
puts the guard down with the left hand, then the right hand is over the top.
ขวาลูกนี้